ท่องเที่ยวค่ะ มีจุดถ่ายรูป แล้วก็อาหารของอร่อยประจำชุมแสง
อืม
ค่ะ
ชุมแสงมีอะไรอร่อยมั้งคะเนี่ย
มีหมูหวาน มีก๋วยเตี๋ยว มีราดหน้า มีหมูสะเต๊ะ มีร้านกาแฟ ร้านไอติม ร้านสลิม มีหลายร้านค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนมีทั้งตอนเช้า ตอนกลางวัน แล้วก็ตอนเย็น ถ้าตอนเย็นก็จะมีข้าวต้มกุ้ยโบราณหน้าธนาคารออมสิน แล้วก็เส้นขนานทางรถไฟก็จะมีอาหารต่างๆ แล้วนี่วันเสาร์มีถนนคนเดินหน้าสำนักงานเทศบาลค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ดีจังเลยค่ะ <chuckles> อันนี้เขาเขามาเที่ยวตามรอย
ค่ะ
ละ
ตามรอยละครกรงกรรมค่ะ
อืมค่ะ
โอเคแกะตังไม่ย้อย เบาะนั่งรถไฟ
อ๋อนี่เบาะนั่งรถไฟ
ค่ะ
ค่ะ
เก้าอี้รถไฟ
ค่ะ
แล้วข้างข้างในมีของเก่าของสะสมเยอะทุกอย่าง
แล้วอันนี้ล่ะคะ
นี่แกะตังไม่ย้อยค่ะ
อ๋อ สวย ค่ะ
มีภาพชุมแสงในอดีต นี่ตะเกียงโบราณตะเกียงรถไฟ สมัยก่อนที่ยังไม่มีไฟฉายก็จะใช้อย่างนี้เวลาที่รถไฟเข้าสถานี
อืม
ก็จะเปิดไฟเขียว พอรถไฟจอดปุ๊บมันก็จะหมุนยกขึ้นแล้วหมุนกระจกเป็นด้านสีแดง
อืมค่ะ
ข้างในเป็นกระจกสีค่ะ
อืม ดีค่ะ